มันมีพฤติกรรมเนี่ยของของเราเองเนี่ยว่าที่เจอช่างเจอผู้รับเหมาทิ้งงานน่ะ เพราะว่าเราทำแบบนี้แหละเราก็เลยได้ผู้รับเหมาแบบนี้ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของเน้นพวกราคานะสำหรับเจ้าของบ้านเจ้าของอาคาร หรือว่าผู้ว่าจ้างต่างๆเนี่ยที่เน้นเรื่องราคาเป็นหลักเลยว่าเออต้องการถูกต้องการแบบเอาไปไม่คือถูกและดีอ่ะถูกและดีอย่างเงี้ยถามว่ามีไหมก็มีมั้งผมคิดว่าอาจจะมีแต่ว่าคงไม่ได้แบบเจอกันง่ายๆนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยในแง่ของช่างผู้รับเหมาเนี่ยที่เขาทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมงานมันก็ต้องเดินเดินด้วยด้วยเงินด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าพฤติกรรมของผู้ว่าจ้างเองเนี่ยเหมือนกับเน้นราคาหรือว่าเขาเรียกว่า budget concern จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่นะมักจะได้ช่างที่ไม่ค่อยโอเคหรือว่าผู้รับเหมาที่ไม่ไม่ค่อยโอเคเพราะว่าไม่ไม่มีใครก็ตามหรอก ที่ต้องการทำและขาดทุนถูกไหมครับถึงแม้คุณจะแบบเรียกว่าซื่อสัตย์คุณจะดีแค่ไหนก็ตามถามหน่อยมีใครอยากทำแล้วเจ๊งไหมไม่มีนะครับการทำแล้วเจ๊งเนี่ยแน่นอนว่าคือมันก็กระทบกับชีวิตของผู้รับเหมาคนหนึ่งแหละดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเคสที่เจ้าของหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยคือเน้นเรื่องของ budget ถูกๆเลยเนี่ย หรือว่าทำแล้วต้องการแบบว่าเอ้ยจะปรับเปลี่ยนอะไรที่มันแบบว่ามันอย่างที่บอกงานก่อสร้างมันมันมีโอกาสที่งบบานปลายอยู่แล้วใช่ไหม ก็มักจะเจอผู้รับเหมาหรือช่างที่ต้องการตัดราคาอยู่แล้วคือบางคนเนี่ยคือถ้างานมันไม่มีใช่ไหมคือไอ้พวกที่แบบว่าเรียกว่าห่วยๆอ่ะช่างห่วยๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีงานใช่ไหมครับพอไม่มีงานปุ๊บมันอยากได้งานทำไงมันก็ตัดราคามันก็ต่อราคาจะบอกว่างานรับเหมาทุกที่นะ มีคนรับหมดแหละถ้าเขาแบบว่าไม่ได้ต้องการจะจบงานอยู่แล้วอะคือเท่าไหร่เขาก็รับได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยก็อาจจะเบิกงวดหนึ่งงวดสองทำให้มันดูมีงานหน่อยอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าถ้าเราดูงานไม่เป็นใช่ไหมเราก็นึกว่า มันทำได้ถึงตามงวดงานแล้วอะอันเนี้ยก็เสียหายนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะในแง่ของเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารเนี่ยถ้าเน้นแบบเปรียบเทียบแบบเป๊ะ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 เลยดูแบบโอ้โหแบบทุก item บางทีอะ อันเนี้ยมันก็จะเสี่ยงให้เราไปเจอกับช่างผู้รับเหมาที่โอกาสโกงเราสูงเหมือนกันนะเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับถ้าคนที่แบบว่าผู้รับเหมาที่มันดีๆบางทีเจอเจอเจ้าของบ้านเขี้ยวๆอ่ะถ้าเขามีงานเยอะๆอยู่แล้วอ่ะเขาก็อาจจะไม่ไม่ตัดสินใจรับงานของคุณก็ได้ใช่ไหมเพราะงานเขาเยอะอยู่แล้วเขาก็มีโอกาสเลือกเหมือนกันใช่ไหมครับทุกทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของ demand และ supply ใช่ไหม พฤติกรรมที่สองนะก็คือเรื่องของบางคนเนี่ยเชื่อใจช่างผู้รับเหมาบางคนไม่ทำสัญญาหรือบางคนถ้าทำสัญญาก็ทำแบบไม่รัดกุมใช่ไหมการทำสัญญาที่ไม่รัดกุมเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการไม่ทำสัญญานั่นแหละความหมายเพราะว่า สัญญามันก็คงไม่ได้ใช้เป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วนะเพราะนั้นเนี่ยใครที่ทำสัญญาเนี่ยก็ดูด้วยว่าโอเคสัญญาตัวนี้มันมีความเป็นกลางไหมคือสัญญาเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายต้องวินวินทั้งคู่นะไม่ใช่ว่าทำแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านแม่งโอ้โหได้เปรียบแบบเต็มที่หรือว่าทำแล้วผู้รับเหมาแม่งแบบทิ้งได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์ทั้งคู่ใช่ไหมครับทำแล้วเนี่ยสัญญาตัวเนี้ยมันจะต้องมีข้อดีทั้งสองฝ่ายและไอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะว่าเรื่องใครจะทำสัญญาตัวเนี้ยดูด้วยนะว่ามันมีประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็ สัญญาที่เอาเปรียบอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะว่าในแง่ของชั้นศาลเนี่ยศาลอาจจะไม่ยอมรับก็ได้นะฝากถึงเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยคือบางคนหัวหมอใช่ไหมเจ้าของบ้านบางคนน่ะก็อาจจะคิดว่าเอ้ยทำอย่างนี้ดีเต็มที่เลยหรือผู้รับเหมาบางคนหัวหมอไปทำอย่างนี้ดีปุ๊บคิดว่าเอ้ยนี่ไงก็ฉันทำตามแต่จริงๆไม่ใช่นะในแง่ของตัวบทกฎหมายเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของพวกสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ใช้ได้จริงนะอันนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับว่าคือสัญญาเนี่ยถ้าในแง่ของผู้ว่าจ้างเองเนี่ยถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องของการโกงหรืออะไรต่างๆหรือทิ้งงานหรืออะไรเป็นคดีความเนี่ยสัญญาตัวนี้จะต้องเป็นธรรมด้วยนะครับในการที่เราจะทำกับทางผู้รับจ้างของเรานะ การคุมงานที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหากับผู้รับเหมาได้ใช่ไหมครับเช่นอย่างที่บอกเนี่ยคนคุมงานเนี่ยถ้าเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารหรือผู้ผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่มีประสบการณ์พอเวลาตรวจงานเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจดิบดีอ่ะคืออ่าไงก็ได้ ไปเงี้ยถึงเวลาพอจะส่งงวดงานมาดูอีกทีเฮ้ยช่างผู้รับเหมาแก้นี้หน่อยแก้นี้หน่อยสมมุติถ้ามันเป็นงานที่แก้ได้ง่ายๆมันก็ยังโอเคใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีคือทุกอย่างมัน process มันไปหมดแล้วอะไปจนถึงไหนถึงไหนแล้วอะคุณมาบอกให้เขาแก้ไอ้งานที่แบบว่า ตั้งแต่แบบสามวันแรกสี่วันแรกหรือว่างวดงวดงานแรกๆเลยอะแล้วการแก้ตัวนี้สมมุติถ้ามันไปกระทบกับต้นทุนเขาเยอะๆอะโอ้โหคราวนี้ก็เป็นปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะงานก่อสร้างอะไรเนี่ยกำไรโดยทั่วไปนะของช่างช่างผู้รับเหมาอะก็จะอยู่ที่งวดงานสุดท้ายซะเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วผู้รับเหมาถ้าสมมุติจะส่งงวดงานเนี่ยแล้วอ่าผมจะเหลือเงินอยู่ก้อนนี้นะจะกี่บาทกี่บาทก็ว่าไปอย่างเงี้ยปรากฏคุณให้เขาแก้งานแล้วมันงานกระทบกับทุกส่วนเลยนะของตัวบ้านเนี้ย เขามาดูแล้วอุ้ยงานแก้ ไม่คุ้มว่ะ ทำไงอ่ะ ทิ้งใช่ไหมถ้าไม่ทิ้งก็ทะเลาะมีปัญหาขอเพิ่มขอเงินเพิ่มขออะไรต่างๆเนี่ยมันก็หนึ่งเลยถ้าในแง่ของของงานเราเองของของผู้ว่าจ้างเนี่ยมันก็กระทบใช่ไหมครับเพราะว่า แทนที่จะได้ได้เปิดใช้อาคารเปิดใช้บ้านจะเข้าไปอยู่แล้วซื้อเฟอร์นิเจอร์มาอยู่พร้อมมันก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้หรือถ้าในแง่ของพวกการทำงานก็จะต้องต้องมีการทะเลาะหรือว่าผู้รับเหมาอาจจะงอแงดึงเวลาไม่เข้างานไปทำงานที่อื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาเงินอะไรเงี้ยมีเวลาก็ว่างๆก็ค่อยมาทำทีนึงกลายเป็นว่าดึงมันไปดึงกันมาไม่จบด้วยแล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นคดีความก็ฟ้องร้องแล้วก็ไปนั่งสู้กันอีกทีซึ่งมันก็เสียหายทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะ